Our third fight tonight, a war between Thailand and Laos. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ สาม ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ นักชกไทย จะปะทะกับนักชกจากประเทศลาว นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวลาว ฝึกซ้อมอยู่ที่สโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ Introducing our blue corner representing Laos, training out of Muay Lao Noparit Club with professional records of forty-five fights and twenty-eight victories. Ladies and gentlemen, please welcome สาละวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์
The Global Fight.
Welcoming your Laotian warrior, fighting out of the blue corner. He training at Muay Lao Nopalit Club. forty-five professional fights and twenty-eight professional victories. Let's see for สาละวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวไทยมาจากจังหวัดสุรินทร์ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายโรงเรียนกระเทียมวิทยา And his Thai opponent in the red corner, he come from Surin province, training out of Katiam Withiya School with professional records of thirty-nine fights and twenty-five victories. Ladies and gentlemen, please welcome เก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยา
The Global Fight.
And entering the ring right now is your Thai fighter. He comes from Surin province, training out of Katiam Withiya School. Let's see for เก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยา
และตอนนี้ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงในคู่ที่สามของรายการ The Global Fight กันแล้วครับ นักชกในมุมน้ำเงินเป็นนักชกต่างชาติครับจากสปป.ลาวครับสาละวันสโมสรมวยลาวนพลิตครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมวันนี้เจอกับเก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับนักชกจากสุรินทร์
นักชกมุมน้ำเงินครับ สาละวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ครับปีนี้อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นเด็กหนุ่มจากสปป.ลาวครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่สโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ครับที่นครหลวงเวียงจันทร์ ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับเก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยามีชื่อจริงว่านายอมรินทร์เดชฤทธิ์อายุ สิบเจ็ด ปีครับมาจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับที่จังหวัดสุรินทร์โดยมีคุณถนัดมงคลสารเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
เอาละครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่าสดแต่ว่าหายไปนานนะครับทางด้านเก้าฉัตรได้ลอยกว่าเล็กๆครับ วันนี้มุมแดงนั้น ได้คุณแสงงามครับ ขึ้นมุมน้ำเงินครับได้คุณแสงงามขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าสารวันครับ นักชกจากสปปลาวรายนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เคยปะทะกับพวกเพชรริมน่านมาแล้วครับ วันนี้มาเจอกับมวยฟอร์มสดครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับเป็นอาจารย์ฮิรันเครือวันครับ นะครับผู้ชี้ขาดเกมการชกในคู่นี้ครับ
ดูว่าความเก๋าเกมของทางด้านสาละวันวันนี้เจอกับมวยห้าวมวยหนุ่มอย่างทางด้านเก้าฉัตรจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ยกที่หนึ่งครับ ได้ลอยแล้วครับทางด้านเก้าฉัตร วันนี้จะใช้สรีระรูปร่างที่สูงยาวกว่านั้นเป็นประโยชน์หรือเกิดประโยชน์หรือไม่ วางด้วยแข้งขวาก่อนครับทางด้านเก้าฉัตรแล้วถีบด้วยซ้าย
นี่ครับ
แย่เข้ามาพยายามจะใส่จังหวะฝีมือครับแกจุกจิกครับประเภทฝีมือครบเครื่องครบครันครับ
เนี่ยครับไปได้เรื่อยๆครับสาละวันอาวุธหลากหลายส่วนเก้าฉัตรนี่โอ้โหยิ่งชกยิ่งแรงครับ วัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีแต่จิตใจในเหี้ยมหันเหลือเกิน
ที่เจ้าสารวันนั้นก็ถือว่าเป็นมวยที่จอมพลิกล็อกเหมือนกันครับแต่นี่ครับ จังหวะจะหวดขวาเจอรุ่นน้องยันเสียหลักเลยครับ เอาละครับพยายามจะเดินหน้าท้าชนเบียดก่อนเลยครับทางด้านสารวันซ้ายหน้าของเก้าฉัตรครับสกัดเอาไว้
ปิดเบรกด้วยแข้งซ้ายครับทางด้านเก้าฉัตรโยกออกขยับออกจะแหม่จะมีดาบสองยังหาจังหวะไม่ได้
นะครับ ง้างได้แต่ แข้งขวาของเก้าฉัตรครับ เดินหน้าแย่ซ้ายแล้ววางแข้งขวา นี่นะครับในเรื่องจังหวะฝีมือและ ไอ คิว นั้นต้องยกให้เก้าฉัตรแต่ว่าถ้าทรหดความอดทนอยู่ที่ทางด้านสารวันครับโอ้โหแต่ เปิดชายโครงให้เตะแบบนี้เนี่ยจะอึดได้นานแค่ไหนดีกว่าครับ
นี่นะครับเข้าไปโดนแข้งขวาตลอดครับถ้าไม่ยกบางนี่ยุ่งแน่นอน
เอาละครับ พยายามจะค้ำเอาไว้อีกครั้งสารวันวางแข้งขวาเก้าฉัตรคืนด้วยซ้ายครับ เติมด้วยขวาอีกที เตะซ้ายเตะขวาเลยครับทางด้านเก้าฉัตร
นี่นะครับเล่นด้วยอาวุธยาวครับตอนนี้ วงนอกเหลี่ยมจังหวะวางแข้งในทางด้านเก้าฉัตรเริ่มทำเกมไหลลื่นครับ
เอาละครับเตะขวาอีกครั้งครับทางด้านเก้าฉัตรโอ้เป็นขวาผ่านตลอดครับตอนนี้เอาละครับสลับศอกบ้างครับ มีศอกมาเสริมครับทางด้านเก้าฉัตรเสียบด้วยขวา พยายามจะชวนทะเลาะที่วงในครับทางด้านสารวันแต่ว่าปล่อยให้ทางด้านเก้าฉัตรนั้นตีมาได้ครับ
นี่แหละครับวงนอกเริ่มไม่ได้ผลครับสาละวันต้องลุ้นไปที่วงในครับต้องเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเกม
ดูแกโหนแกห่มตีครับทางด้านเก้าฉัตร แยกออกมาครับ เก้าฉัตรทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง นิ่งจริงครับแล้ววางได้แข้งเลยครับ โอ้ดูแกปักหลักรอไม่หนีไม่ถอยนะครับพยายามจะเตะครับ อาศัยจังหวะฝีมือแล้วถีบซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเจอสาละวันเสียบสวนเข้ามาแล้วเติมด้วยเข่าขวาเข่าซ้ายนะครับสาละวัน นะครับหมัดในเสียบอีกทีครับเก้าฉัตร
โอ้กว่าจะเข้าถึงตัวได้นี่แหละครับรับไปเยอะเหมือนกันครับทางด้านสาละวัน ต้องลงทุนฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
นะครับขวาอัดเข้าอีกแล้วครับโอ้ยแล้วจังหวะนี้ลอยตัวหวดเลยครับทางด้านสาละวัน ไล่จีเข้าหาเดินหน้าเข้ามาไม่สนอะไรทั้งสิ้นครับสาละวันเล่นงานฐานล่างเติมด้วยกับมันขวาแล้วเสียบด้วยซ้าย ตีด้วยซ้ายเติมครับ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับ
The Global Fight.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาติดตามกันอีกครั้งครับในคู่ที่สามของรายการครับพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมระหว่างไทยกับสปปลาวครับมุมน้ำเงินนั่นสาละวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ครับ นักชกรุ่นพี่จากสปปลาวโดนรุ่นน้องอย่างเก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยานั้นถีบหงายไปเลยครับ จังหวะวางแข้งขวาเตะยัดครับ แต่ว่าสาละวันก็น้ำอดน้ำทนครับ พยายามจะตีหน้ายัดขู่ เดินชวนรุ่นน้องทะเลาะอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ
นี่แหละครับต้นเกมโดนแข้งโดนเข่าไปครับแต่ช่วงไปยกทางด้านสาละวันดูว่าเริ่มทำเกมได้ครับเปิดฉากมายกนี้หาจังหวะเข้าวงในครับสาละวันเสียบซ้ายมาเสียบซ้ายตามมาสองเม็ดสองดอกครับ
เอาละครับรีรีรอรอเหมือนยกก่อนไม่ดีแล้วนะครับ ต้องพุ่งเข้าหาครับเก้าฉัตรแทงขวาพยายามจะยืดตัวเข้าไว้อาศัยความสูงนี่แหละครับเอาละครับสาละวันเด้งซ้ายเข้ามาตีซ้ายกระชากมาเก้าฉัตรเสียบขวา เอาละครับแยกออกมาครับแยกออกมา
นี่นะครับสงครามเข่าเริ่มปะทุขึ้นมาครับยกที่สองเปลี่ยนแผนครับ ต่างฝ่ายต่างพร้อมใจกันมัดในเสียบใน
เสียบกระทุ้งเลยครับเอาละครับตั้งไว้เก้าฉัตรพยายามจะใช้แขนซ้ายนั้นคล้องครับ เสียบด้วยขวาแต่นี่ครับแม่พยายามจะแทงตั้งกำแพงครับแต่ว่ายังเหลือเข่าขวาที่สกัดไม่ได้ครับ สาละวันแกเลยตีอัดลำตัวเข้าไป
เดินต่อ นี่ครับสาละวันมัดในอีกครั้งครับจับในมาโหนบนจับตีเอาละครับพาเข้าเชือกแล้วก็เสียบซ้าย
แยกออกมาอีกครั้งครับ โอ้โหดูแข้งขวาครับแม่ขวาเนียนๆสามเม็ดครับของธนาเก้าฉัตร เตะสองดอกนั้นเลี้ยวครับดอกสุดท้ายพยายามจะเตะก้านคอแต่ทำไม่ได้เอาละครับเก้าฉัตรขวางหน้า พยายามจะเสียบสาละวันตั้งกำแพงเอาไว้ แยกอีกครั้งครับแยกอีกครั้งครับมาอีกแล้วครับแม่กว่าจะถึงตัวนั้นต้องฝ่าดงแข้งจริงๆครับ
นี่แหละครับระยะห่างนี่โดนแข้งซ้ายแข้งขวาครับทางด้านสาละวันเดินต้องเดินให้สุดครับจับในมาหาจังหวะเสียบ เสียบได้ไหมก็ยังยกช้าไปครับสาละวันโอ้นะตอนนี้ต้องว่าการลงทุนนี่เริ่มจะไม่ประสบความสำเร็จครับ
เดี๋ยวดูว่าลงทุนจะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่าครับสาละวันตีด้วยซ้าย แล้วมีจังหวะขวางหน้าแล้วฟันด้วยศอกเหมือนกันครับสาละวันเอาละครับเก้าฉัตรไม่ถอยครับขยับหลอกแทงขวา สาละวันตีเข้ามาเก้าฉัตรเสียบ เอาละครับยังคงนัวเนียกันต่อครับที่วงใน สาละวันก็พยายามจะขวางนี่แหละครับแต่ขวางนั้นขวางได้แค่หน้าครับแต่เข่าเนี่ยเจ้าเก้าฉัตรก็ยังตีได้อยู่
นี่ครับเดินเข้าไปก็ยังโดนแข้งทักทายขึ้นมาตลอดครับทางด้านสาละวันเดินเข้าถึงตัวเสียบซ้ายมาเอาแล้วครับเริ่มเน้นเริ่มเข้มมากขึ้นเริ่มเสียบได้จะจะหลายหลายครั้งหลายหน
อย่าลืมนะครับว่าเป็นจอมพลิกล็อกนะครับทางด้านสาละวัน แกเดินไม่สนเลยครับ สลับเสียบซ้าย แล้วจับตีนะครับทางด้านสาละวัน เอาละครับวงในขวางกดเอาไว้เก้าฉัตรตี นี่แหละครับน่าอย่าแต่งตัวนานครับเพราะว่าเก้าฉัตรแกก็รอลงโทษอยู่ครับ
นี่แล้วก้าวเข้าไปโดนทักทายตลอดครับดาบแรกนี่มักจะเป็นของทางด้านเก้าฉัตรแต่พอสาละวันจับได้ก็เริ่มเด้งคืนเอาละครับเหลี่ยมปล้ำเริ่มทำงาน
โอ้โหนี่แหละครับ พอจับมัดในนั้นเกมชักไม่แน่ครับ ขยับพุ่งเข้ามาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเก้าฉัตรตีครับ สาละวันลากมาโดนกระตุกตีตามได้ไหมตีด้วยขวาเบาๆครับทางด้านเก้าฉัตรเอาละครับ โอ้นัวเนียกันดีจริงๆครับคู่นี้แล้วหมดยกที่สองครับ
The Global Fight.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับโอ้โหยังคงมองไม่ออกดูด้าดูท่าทีก็ยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับ มุมน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้ครับสาละวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์จากลาวครับ โอ้เดินเครื่องเปิดเครื่องแล้วนะครับเปิดเครื่องตัวแรกไปแล้วครับเดี๋ยวดูว่าจะเปิดเครื่องตัวสองไล่อัดรุ่นน้องอย่างเก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยาจากสุรินทร์ได้หรือไม่ ต้องยอมรับดูครับ จังหวะฝีมือ ไอ คิว มวยดีจริงๆครับเก้าฉัตรแกดักได้สวยหลายๆลูกหลายๆดอกเหมือนกัน โดยเฉพาะแข้งขวาครับที่เบิ้ลเตะเข้าใส่เจ้าสาละวันนั้นจนลำตัวนั้นแดงเถือกเลยครับ เอาละครับสามนาทีสุดท้ายครับ
นี่ มาชมกันเลยครับสาละวันตัดสินใจครับทำการบ้านมาจากที่มุมยกนี้ต้องเดินครับเดินถึงตัวเท่านั้นวงนอกโดนจังหวะแข้งเข้าไปเริ่มไม่ดีครับ
นี่แหละครับ อย่างแรกคือต้องหายใจรดต้นคอครับ ให้จังหวะฝีมือของเก้าฉัตรนั้นทำงานไม่ได้เอาละครับสาละวันตีด้วยซ้ายได้มาสองครั้งครับเด้งด้วยขวาอีกที เริ่มจะ นี่แหละครับอาศัยความขยันแต่เก้าฉัตรโอ้โห จังหวะกระชากแล้วตีด้วยขวาตามก็ยังทำได้ครับ
นี่ครับสาละวันเดินต่อครับดูว่าเริ่มทำเกมได้ครับมีหมัดเปิดทางเข้าไปโดนเสียบคืนไม่เป็นไรครับจับในมาเสียบมาจากท่านเก้าฉัตรครับต่างฝ่ายต่างเสียบ
เอาละครับเก้าฉัตรก็ประเภทที่ไม่ยอมปราณีรุ่นพี่เหมือนกันครับไม่ยอมสยบต่อรุ่นพี่ครับโดนมาก็แทงคืนครับขวายาว เอาละครับสาละวันเสียบเข้ามาอีกครั้ง ตีด้วยซ้ายเก้าฉัตรรวบไว้ สาละวันพยายามจะเหน็บต่อครับ นี่นะครับแกมีลูกขยันครับอย่างที่ผมเรียนแล้วครับม้วนน้ำอดน้ำทนกันดีจริงครับสาละวัน
นี่แหละครับผิดถูกไม่ว่าครับเขายกไม่คนอุ้ยก้าวเข้าไปเสียบลูกนี้แม่จังหวะจะเรียกว่าจะแจ้งเหลือเกินครับทางด้านเก้าฉัตรทำได้
ข้อดีข้อเสียเกมบุกก็มีนะครับ แต่เมื่อสักครู่ที่เจอข้อเสียเข้าไปครับเดินไม่ระมัดระวังครับสาละวันโดนดักแทงเลยครับ เก้าฉัตรตีด้วยขวาสาละวันพยายามจะขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายเก้าฉัตรเสียบคืน เอาละครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายสาละวันก็พยายามจะเด้งตีได้เหมือนกัน
นี่แหละครับมาดูว่าจะลุ้นแรงแสงผ่านหรือเปล่าครับ จังหวะมัดในมาสาละวันเสียบเก้าฉัตรก็ไม่ยอมครับจังหวะพลิกออกมาแล้วก็ดันแทงต่างฝ่ายต่างเสียบต่างฝ่ายต่างแทงครับ
เกมส่วนใหญ่นะตอนนี้ที่เปิดขึ้นมาในยกสุดท้ายนั้นอยู่ที่วงในครับเอาละครับสาละวันเตะเอาเป็นทางด้านเก้าฉัตรเตะขวาได้ก่อนครับ แล้วมัดอีกทีสาละวันพยายามจะขวางแล้วแทงด้วยซ้ายครับ ยิงสรุดเหมือนกันครับ
พยายามจะขวางเอาไว้ครับทางด้านเก้าฉัตรแต่ขวางไม่อยู่ครับมัดในไปเลยครับทางด้านสาละวันเสียบคืนจากเก้าฉัตรสงครามเข่าเริ่มมาตลอดครับ
โอ้วันนี้ใครจะประกาศศักดาได้ล่ะครับ แยกออกมาครับ เดินหน้าเข้ามาวางแข้งขวาเสียบด้วยซ้าย สาละวันลากมาตีด้วยซ้ายครับตีด้วยซ้ายอีกที ยังไม่ยอมครับ
เอาละครับเวลายกนี่เสียงเฮเสียงฮาเป็นกำลังใจมาตลอดครับทางด้านสาละวันโดนเข้าไปเสียบโอ้โหลูกนี้ไปเข้าจังหวะอีกครั้งครับทางด้านเก้าฉัตรหาจังหวะเสียบเอาคืน
แยกอีกทีซะดีกว่าครับเวลายังเหลือให้กับทั้งคู่สาละวันขยับพุ่งเข้าหาใหม่ เก้าฉัตรตีด้วยขวา ตีด้วยขวาสาละวันเหน็บคืนดูครับท่านผู้ชมครับ ไปเอาเรี่ยวเอาแรงกันมาจากไหนแหละครับยังไม่มีใครยอมครับ
นี่แหละครับ ลูกหนักลูกจะแจ้งเหมือนของเก้าฉัตรครับแต่ลูกขยันนี่สาละวันมาเรียกว่ามาเต็มสูบครับวันนี้
ลากมาเสียบพุ่งเขาเสียบซ้ายเลยครับเก้าฉัตรก็พยายามจะกระทุ้งคืนโอ้ซัดกันไปซัดกันมาครับนัวเนียกันดีจริงๆนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วเลยครับ ครบสามยกเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับในคู่ที่สามของรายการครับเกมการชกในรุ่นพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัมระหว่างไทยกับสปปลาว มุมน้ำเงินนั่นก็คือสาละวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ครับจากสปปลาวกับเก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยานักชกจากสุรินทร์ครับ ดูครับ พยายามจะดักก่อนนะครับพุ่งเข้ามาแบบไม่ระมัดระวังนี่ก็โดนลงโทษครับ พยายามจะขวางป้ายเอาไว้ตีด้วยซ้ายเด้งด้วยซ้ายครับของธนาสารวัน นี่ครับนัวเนียอัดกันตลอดแบบไม่มีหยุดยั้งเลยครับ นี่ครับจับตีเข้ามา วางด้วยแข้งขวาของเก้าฉัตรครับกว่าจะถึงตัวนั้นต้องมีแข้งสกัดไว้ก่อนครับติดเบรกเอาไว้เอาละครับผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรไปลุ้นบนเวทีเลยครับ
หลังจากผ่านไป สาม ยกครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner Max Muay Thai Facebook Page.
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลโบนัสไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, เก้าฉัตรโรงเรียนกระเทียมวิทยา.